สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ก็เจอกับแม่แดงอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้แม่แดงจะให้เด็กๆได้ทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบประจำหน่วยที่ 3 ก็คือ วัสดุและการเกิดเสียงนะคะ เราเรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้แม่แดงก็จะทำแบบทดสอบนะคะ ทั้งหมด 20 ข้อนะคะ 20 คะแนนนะคะ เด็กๆ 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ โดยแม่แดงจะอ่านให้ฟังนะคะ อ่านให้เด็กๆฟังทั้ง 20 ข้อเลยนะคะทำไปพร้อมๆกับแม่แดงเลยนะคะ มาดูนะคะ ตอนที่ 2 นะคะ 20 คะแนนนะคะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะ ล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ แม่แดงจะอ่านข้อละ 2 เที่ยวนะคะ แล้วให้เด็กๆวงกลมข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ที่ถูกต้องที่สุดเลย วงกลมหน้าวงกลมกขคจะมีให้เลือก3ช้อยนะคะ3ตัวนะคะกขคให้วงกลมลงไปในข้อที่ ถูกต้องที่สุดนะคะ ทั้งหมดมี 20 ข้อค่ะนะคะเด็กๆตั้งใจฟังนะคะแม่แดงจะอ่านข้อละ 2 ครั้งนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ สิ่งของในภาพทำจากวัสดุชนิดใด สิ่งของในภาพทำจากวัสดุชนิดใด นะคะก พลาสติก ข กระดาษ ค แก้ว ข้อไหนถูกต้องให้วงกลมลงไปนะคะ วงกลมเลยนะคะ ข้อที่ 2 วัสดุ ที่ฉีกขาดได้ง่ายและมีน้ำหนักเบา คือสมบัติของวัสดุชนิดใด ก ยาง ข กระดาษ ค โลหะ วัสดุที่ฉีกขาดได้ง่ายและมีน้ำหนักเบา คือสมบัติของวัสดุชนิดใด ก ยาง ข กระดาษ ค โลหะ ข้อไหนถูกต้องวงกลมเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ของใช้ชนิดใดทำมาจากแก้ว ก ดินสอ ข ตู้ปลา ค กล่องลัง ของใช้ชนิดใดทำมาจากแก้ว ก ดินสอ ข ตู้ปลา ค กล่องลัง ข้อที่ 4 ค่ะ สิ่งของในข้อใดประกอบด้วยวัสดุเพียงชนิดเดียว สิ่งของในข้อใดประกอบด้วยวัสดุเพียงชนิดเดียว กไก่ ลูกโป่ง ขอไข่ หม้อ คอควาย กระทะ กไก่ ลูกโป่ง ขอไข่ หม้อ คอควาย กระทะ มาดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 5 ถุงกระดาษกับถุงพลาสติกมีสมบัติแตกต่างกันอย่างไร ถุงกระดาษกับถุงพลาสติกมีสมบัติแตกต่างกันอย่างไร ข้อก ถุงกระดาษไม่กันน้ำ ถุงพลาสติกกันน้ำ ถุงกระดาษไม่กันน้ำ ถุงพลาสติกกันน้ำ ขอไข่ ถุงกระดาษมีสีเดียว ถุงพลาสติกมีหลายสี ถุงกระดาษมีสีเดียว ถุงพลาสติกมีหลายสี ข้อคอ ถุงกระดาษมีน้ำหนักเบากว่าถุงพลาสติก ถุงกระดาษมีน้ำหนักเบากว่าถุงพลาสติก ข้อที่ 6 ค่ะ โต๊ะเขียนหนังสือมีลักษณะอย่างไร โต๊ะเขียนหนังสือมีลักษณะอย่างไร ข้อก ผิวเรียบอ่อนนุ่ม ผิวเรียบอ่อนนุ่ม ข้อขอ ผิวไม่เรียบ สีสันสวยงาม ผิวไม่เรียบ สีสันสวยงาม ข้อคอ ผิวเรียบ แข็งแรงทนทาน ผิวเรียบ แข็งแรงทนทาน ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อใดจัดเป็นของใช้ทั้งหมด ข้อใดจัดเป็นของใช้ทั้งหมด ข้อก ปากกา ยางลบ กรรไกร ปากกา ยางลบ กรรไกร ข้อขอ กล่องดินสอ สมุด ลูกปิงปอง กล่องดินสอ สมุด ลูกปิงปอง ข้อคอ ตุ๊กตาหมี ลูกแก้ว ลูกฟุตบอล ตุ๊กตาหมี ลูกแก้ว ลูกฟุตบอล ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ 8 หลักการที่สำคัญในการจัดกลุ่มของ ขอโทษค่ะ หลักการที่สำคัญในการจัดกลุ่มสิ่งของคือข้อใด หลักการที่สำคัญในการจัดกลุ่มสิ่งของคือข้อใด ก ลักษณะที่เหมือนกันจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน ลักษณะที่เหมือนกันจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน ข้อขอ ลักษณะที่เหมือนกันจัดอยู่ต่างกลุ่มกัน ลักษณะที่เหมือนกันจัดอยู่ต่างกลุ่มกัน ข้อคอ ลักษณะที่ไม่เหมือนกันจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน ลักษณะที่ไม่เหมือนกันจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน การจัดกลุ่มนะคะ จัดกลุ่มสิ่งของนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ขั้นตอนแรกก่อนการจัดกลุ่มสิ่งของเป็นกลุ่ม ควรทำอย่างไร ขั้นตอนแรกก่อนการจัดกลุ่มสิ่งของเป็นกลุ่ม ควรทำอย่างไร ข้อก นับจำนวนสิ่งของที่จะจัดกลุ่ม ข้อขอ จัดกลุ่มสิ่งของออกเป็นกลุ่ม ข้อคอ กำหนดเกณฑ์ที่ใช้จัดกลุ่ม ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ เรียบ เรียบ ขรุขระ เรียบ ขรุขระ เป็นสมบัติด้านใดของวัสดุ เรียบ ขรุขระ เป็นสมบัติด้านใดของวัสดุ ข้อก ขนาด ขอ พื้นผิว คอ สี วงเลยนะคะ10ข้อเหลืออีก10ข้อนะคะเหลืออีก10ข้อ มาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่11นะคะ นารี จัดกลุ่มสิ่งของในห้องได้ดังนี้ ดูนะคะดูมันมีตารางให้ดูนะคะกลุ่มที่1เสื้อผ้าขนหนู กลุ่มที่2ยางลบ ลูกโป่ง มี2กลุ่มนะคะ ทีนี้คำถามนะคะข้อใดเป็นเกณฑ์ที่นารีใช้ในการจัดกลุ่มสิ่งของ ข้อใดเป็นเกณฑ์ที่นารีใช้ในการจัดกลุ่มสิ่งของ ข้อกรูปร่าง รูปร่าง ขอวัสดุที่ใช้ทำ วัสดุที่ใช้ทำ ข้อคอ ความแข็ง ความแข็ง ต่อไปข้อ12จากข้อ11ดูนะคะจากข้อ11นะคะ สิ่งของในกลุ่มที่1เด็กๆก็ไปดูสิ่งของในกลุ่มที่1นะคะ ทำมาจากวัสดุชนิดใด จากข้อ11สิ่งของในกลุ่มที่1ทำมาจากวัสดุชนิดใด ข้อกกระดาษ ข้อขอแก้ว ข้อคอ ผ้า เด็กๆต้องไปดูในกลุ่มที่1ก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ ต่อไปข้อที่13นะคะ หากใช้เกณฑ์ อ่อนนุ่ม ในการจัดกลุ่มสิ่งของใดที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ หากใช้เกณฑ์อ่อนนุ่มในการจัดกลุ่มสิ่งของใดที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้กหมอน ขอ หนังสือ ค กล่องลัง อ่อนนุ่มนะคะเด็กๆต้อง สังเกตด้วยนะคะ ดูด้วยนะคะเกณฑ์ก็คืออ่อนนุ่มนะคะ ข้อที่14ก้อยต้องการทราบลักษณะพื้นผิวของกระเป๋านักเรียนก้อยควรทำอย่างไร ก้อยต้องการทราบลักษณะพื้นผิวของกระเป๋านักเรียน ก้อยควรทำอย่างไร ก ใช้มือสัมผัส ข ใช้ตามองดู ค ถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อก็หมายถึงถูกทั้งกอไก่ทั้งขอไข่นะคะ เลือกเลยวงกลมเลยนะคะ ต่อไปข้อที่15ไปเรื่องเสียงกันบ้างนะคะ ข้อที่15เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ก เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ข เกิดจากการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ค เกิดจากการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัตถุ ต่อไปนะคะ ข้อที่16นะคะ เสียงพูดของมนุษย์มีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่บริเวณใด เสียงพูดของมนุษย์มีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่บริเวณใด ก ฟัน ข ริมฝีปาก ค เส้นเสียง ต่อไปข้อที่17นะคะ แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งได้กี่ประเภท แหล่งกำเนิดเสียงแบ่งได้กี่ประเภท ก 1ประเภท ข 2ประเภท ค 3ประเภท ต่อไปนะคะ ข้อ18นะคะ ข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อก เสียงนกแก้ว ข เสียงรถไฟ ค เสียงฟ้าผ่า ต่อไปข้อ19เสียงมีทิศทางการเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงอย่างไร เสียงมีทิศทางการเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงอย่างไร ข้อกเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าด้านเดียว เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าด้านเดียว ขอเคลื่อนที่ไปด้านบนและด้านล่าง เคลื่อนที่ไปด้านบนและด้านล่าง ข้อคอเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง เคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง ต่อไปข้อ 20ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 20 ดูจากรูปภาพนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะอันนี้แหล่งกำเนิดเสียงก็คือเป็นอะไรคะ ดูรูปเด็กๆดูรูปนะคะ แล้วมีวงกลมที่1วงกลมข้างในนะคะ หมายเลข1วงกลมที่2นี่หมายเลข2วงกลมที่3นะคะ หมายเลข3เขียนหมายเลขไว้นะคะ มีหมายเลข1 2 3นะคะ จากภาพนักเรียนควรยืนตำแหน่งใดจึงจะได้ยินเสียงดังที่สุด นักเรียน นะคะ ควรยืนตำแหน่งใดจึงจะได้ยินเสียงดังที่สุด ข้อกตำแหน่งที่1ข้อขอตำแหน่งที่2ข้อคอตำแหน่งที่3นะคะตำแหน่งที่1อยู่ข้างในสุดเลยตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3อยู่ข้างนอกนะคะ20 ข้อนะคะจบแล้ว20 ข้อนะคะเดี๋ยวแม่แดงจะเก็บคะแนนนะคะเต็ม20 คะแนนนะคะ20 ข้อ20 คะแนนเก็บคะแนนนะคะส่งมาให้แม่แดงนะคะการทดสอบอันนี้สำคัญเลยนะคะแม่แดงจะวัดดูว่าที่เด็กๆเรียนไปในหน่วยที่3เรื่องวัสดุและการเกิดเสียงเด็กๆจะ เข้าใจแค่ไหนนะคะทำเสร็จแล้วส่งมาให้แม่แดงนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ วิชาวิทยาศาสตร์ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ